รายวิชา องค์การแห่งการเรียนรู้ กระบวนการของการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์กรจำนวนมากโดยเฉพาะองค์กรภาคเอกชนของต่างประเทศ ต่างประสบความสำเร็จในการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์กรเหล่านั้นได้เผยแพร่แนวทางให้องค์กรอื่นได้ศึกษา โดยมีส่วนสำคัญได้แก่ 1. แนวทางสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้สำหรับบุคลากรในองค์กรแห่งการเรียนรู้ 2. แนวทางสำหรับการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ดังนี้ แนวทางสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้สำหรับองค์กรในองค์กรแห่งการเรียนรู้ แนวทางสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้สำหรับบุคลากรในองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ขอยกตัวอย่างต่อไปนี้ เป็นแนวทางที่เน้นการสร้างการเรียนรู้ให้กับบุคลากร ระดับบุคคลและกลุ่ม ไม่ใช่การพัฒนาองค์ประกอบขององค์กร จึงเป็นแนวทางสำหรับผู้รับผิดชอบองค์กรแห่งการเรียนรู้ เช่น ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล หรือคณะกรรมการจัดการความรู้ แนวทางของการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ของมาซิกและวัตคิน มาซิกและวัตคินนำเสนอแนวทางการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องสำหรับองค์กรการเรียนรู้ เป็นกลยุทธ์ที่บูรณาการเข้ากับการทำงาน ไม่ได้กำหนดเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน แต่นำเสนอในลักษณะของสิ่งที่องค์กรควรต้องทำเพื่อพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ ดังนี้ 1. สร้างโอกาสการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2. เสริมสร้างการสนทนาและการใฝ่รู้ 3. กระตุ้นการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้เป็นทีม 4. สร้างความสนใจและทำให้เกิดการแบ่งปันการเรียนรู้ 5. ให้อำนาจบุคลากรผ่านการสร้างวิสัยทัศน์ 6. เชื่อมโยงองค์กรเข้ากับสภาพแวดล้อม 7. สนับสนุนการเรียนระดับบุคคล กลุ่ม และองค์กร แบบจำลองการเรียนรู้ของบริษัท Lover Corporate Lover Corporate ได้มอบหมายให้แบร์รี่ ออกสโทบีพัฒนาแบบจำลองการเรียนรู้ขึ้น เพื่อใช้กับทุกคนในบริษัท โดยออสโทบีนั้นได้กำหนดขั้นตอนหลักไว้รวม 14 ขั้นดังนี้ 1. ระบุความต้องการจำเป็นทางธุรกิจ การเรียนรู้ในองค์กรแห่งการเรียนรู้ต้องเกิดจากความต้องการจำเป็นทางธุรกิจใช้ปรากฏการณ์นี้เป็นโอกาสของการเรียนรู้ เป็นเครื่องกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักในความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ และโลเวอร์ยังเน้นด้วยว่าการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจะต้องส่งผลต่อการปฏิบัติงาน 2. กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ โดยผู้รู้เกี่ยวกับองค์กร รวมทั้งลูกค้าขององค์กร ต้องร่วมกันกำหนดเป้าหมายของโครงการเรียนรู้ กำหนดเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ตัดสินคุณภาพการเรียนรู้ และมีการประสานความร่วมมือของคนกลุ่มต่างๆ 3. ประชุมบุคคลที่เป็นหลักสำคัญของโครงการได้แก่ ผู้เชี่ยวชาญในงานเกี่ยวกับเนื้อหานั้น ผู้ปฏิบัติงานที่ชำนาญการ ผู้เชี่ยวชาญการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดประชุมทีมเตรียมการเรียนรู้ 4. พัฒนารายละเอียด เมื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมารวมกันได้แล้ว ต่างต้องช่วยการพัฒนารายละเอียดของโครงการการเรียนรู้ ประกอบด้วยเป้าหมายของโครงการ วัตถุประสงค์ และกระบวนการการเรียนรู้อย่างละเอียด 5. ออกแบบกระบวนการและแผนงาน เมื่อได้รายละเอียดแล้วนำมาออกแบบขั้นตอนและแผนงานที่ทำให้มั่นใจได้ว่าจะประสบความสำเร็จ 6. เตรียมผู้นำการเรียนรู้ เป็นการเตรียมบุคคลที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เช่น หัวหน้างาน ผู้นำทางความคิดของบุคลากรและของกลุ่ม และที่สำคัญคือบุคลากรที่ต้องเป็นผู้เรียนรู้ 7. ผลิตเอกสารและสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อให้การเรียนรู้ทั้งรายบุคคลและกลุ่ม โลเวอร์เน้นว่าต้องเป็นเอกสารและหรือสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสูง 8. จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมนี้ต้องเกิดขึ้นในสถานที่ปฏิบัติงานเท่านั้น 9. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่บุคลากร ทั้งระดับรายบุคคลและรายกลุ่ม ตามโครงการต่างๆที่วางแผนไว้ 10. ประเมินผลการเรียนรู้ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นหรือไม่มากน้อยเพียงใด ต้องมีทีมประเมินผล 11. บันทึกประสบการณ์การเรียนรู้ การเรียนรู้ของแต่ละคนต้องถูกบันทึกเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท และต้องปรากฏในแฟ้มประวัติของแต่ละบุคคล 12. พัฒนาคู่มือการเรียนรู้ เอกสารคู่มือการเรียนรู้สำหรับการเรียนรู้ในอนาคตต้องถูกออกแบบและสร้างขึ้นอย่างมีระบบ 13. เลือกวิธีปฏิบัติใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ ต้องมีการทบทวนวิธีการเรียนรู้ที่ผ่านมา เพื่อให้ได้วิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดที่สามารถประกาศให้ทุกคนในองค์กรรับทราบและปฏิบัติตาม 14. ทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพ เมื่อองค์กรได้วิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุดแล้ว ต้องมีการทดสอบและเปรียบเทียบประสิทธิภาพ โดยให้บุคลากรมีส่วนร่วมเรียนรู้กับการทดสอบนี้ด้วย แนวทางสำหรับการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ แนวทางสำหรับการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นแนวทางสำหรับองค์กร ระดับที่ผู้นำหรือผู้บริหารองค์กรนั้นต้องลงมือดำเนินการ ร่วมกับฝ่ายงานต่างๆ ในที่นี้ขอนำเสนอแนวทางตามแนวคิดของ มิเชล มาควอตและจากการประมวลของผู้เขียน แนวทางการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามแนวคิดของมิเชล มาควอต จากระบบย่อยทั้ง 5 ด้านของมาควอตขอนำเสนอเป็นแนวทางสำหรับนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างระบบย่อยสำหรับการทำให้ระบบองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามแนวคิดของมาควอตได้ครบถ้วนดังนี้ กลยุทธ์การสร้างระบบย่อยด้านองค์กรประกอบด้วย 1. จัดให้มีการประชุมวางแผนอนาคต เพื่อพัฒนาวิสัยทัศน์การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ 2. ผู้บริหารระดับสูงสนับสนุนการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ และโครงการด้านการเรียนรู้ 3. สร้างบรรยากาศเพื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. หรือปรับระบบนโยบายและโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ 5. ยอมรับและให้รางวัลบุคคลหรือทีมที่เรียนรู้ 6. สร้างการเรียนรู้ให้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายและขั้นตอนการปฏิบัติงาน 7. จัดตั้งศูนย์กลางการสาธิตโครงการ KM ต่างๆ 8. วัดผลด้านคุณภาพความพึงพอใจของลูกค้า 9. สร้างสรรค์เวลา ช่องทาง และสภาพแวดล้อมทางกายภาพสำหรับการเรียนรู้ 10. ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ทุกๆ หน่วย ฝ่ายขององค์กร กลยุทธ์การสร้างระบบย่อยด้านความรู้ 1. ทุกคนต้องจัดเก็บและถ่ายโยงความรู้ 2. ใช้ความรู้จากภายนอกมาพัฒนาองค์กร 3. แบ่งปันความรู้ในองค์กร 4. พัฒนาแนวทางที่ทำให้เกิดความรู้และความคิดใหม่ 5. ส่งเสริมและให้รางวัลกับผู้ประดิษฐ์คิดค้นและสร้างนวัตกรรมการทำงาน 6. ฝึกบุคลากรให้เก็บและสืบค้นความรู้ 7. ส่งเสริมทีมแบบผสมผสานและการหมุนเวียนงานเพื่อถ่ายโยงความรู้ 8. ให้ทุกคนเห็นคุณค่าและความจำเป็นในการเรียนรู้ขององค์กร 9. สร้างระบบการจัดการเก็บความรู้ 10. ถ่ายโยงการเรียนรู้ไปสู่งาน กลยุทธ์การสร้างระบบย่อยด้านเทคโนโลยี 1. ส่งเสริมและผลักดันบุคลากรเข้าสู่ทางด่วนข้อมูลสารสนเทศ 2. พัฒนาสื่อมัลติมีเดียและศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ 3. สร้างวิดีทัศน์ปฏิสัมพันธ์เพื่อการเรียนรู้ 4. ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บความรู้และความคิดของบุคลากรทั้งภายในและภายนอกองค์การ 5. พัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูปที่ช่วยกระบวนการกลุ่มและกลุ่มเรียน 6. ติดตั้งระบบสนับสนุนการปฏิบัติงานด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ 7. พัฒนาระบบการเรียนรู้แบบ just in time 8. เพิ่มสมรรถนะของเทคโนโลยี 9. พัฒนาให้ทุกคนรู้คุณค่าของเทคโนโลยี 10. จัดตั้งคณะทำงานรับผิดชอบเทคโนโลยี กลยุทธ์การสร้างระบบย่อยด้านบุคคล 1. กำหนดนโยบายให้รางวัลกับผู้เรียนรู้ และช่วยผู้อื่นเรียนรู้ 2. สร้างทีมงานเพื่อจัดการกับการเรียนรู้ของตนเอง 3. เพิ่มอำนาจให้บุคลากรในการเรียนรู้ 4. ส่งเสริมผู้นำที่เป็นตัวแบบของการเรียนรู้ 5. ชักชวน สร้างผู้นำการเรียนรู้ 6. สร้างสมดุลระหว่างการเรียนรู้และการพัฒนาองค์กร 7. ส่งเสริมและเพิ่มการให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ 8. ให้โอกาสชุมชนรอบองค์กร มีโอกาสเรียนรู้ด้วยรูปแบบต่างๆ 9. สร้างหุ้นส่วนการเรียนรู้ระยะยาวกับคู่แข่งขัน 10. ร่วมเรียนรู้กับพันธมิตรและหุ้นส่วน กลยุทธ์การสร้างระบบย่อยด้านการเรียนรู้ 1. สร้างโปรแกรมการเรียนรู้โดยการปฏิบัติทั่วทั้งองค์กร 2. เพิ่มความสามารถในการเรียนรู้หรือวิธีการเรียนรู้ 3. พัฒนาทักษะการสนทนา 4. สร้างแผนพัฒนาสายอาชีพ 5. สร้างโปรแกรมช่วยเหลือคนที่พัฒนาตนเอง 6. สร้างทักษะการเรียนรู้เป็นทีม 7. ส่งเสริมและฝึกฝนการคิดเป็นระบบครบวงจร 8. ตรวจสอบการเรียนรู้ 9. ส่งเสริมความคิดที่หลากหลาย ความคิดแบบสากล 10. เพิ่มความสามารถในการรับรู้ภาพลักษณ์โลกรอบตัวอย่างถูกต้อง แนวทางการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามแนวคิดของออนจรี ณ ตะกั่วทุ่ง จากการประมวลแนวทางการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ และจากประสบการณ์ของผู้เขียน ขอนำเสนอแนวทางในรูปของกระบวนการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นที่ 1 กำหนดกรอบแนวคิดเพื่อการพัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นขั้นของการศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับองค์กรแห่งการเรียนรู้ของนักพัฒนาองค์กร นักวิชาการต่างๆ เช่น แนวคิดของปีเตอร์ เชงกี้ มิเชล มาควอต และเดวิด กาวิน เป็นต้น รวมทั้งศึกษาตัวอย่างจากองค์กรชั้นนำในประเทศต่างๆ เช่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน หน่วยงานระดับกรมของกระทรวงต่างๆ แนวคิดจากผู้นำทางความคิด และจากองค์กรต่างๆ เมื่อนำมาใช้เป็นกรอบของการพัฒนาจะทำให้องค์กรนั้นเห็นทั้งหลักการทฤษฎี และแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวขององค์กรที่ผ่านประสบการณ์มาแล้ว ขั้นที่ 2 สร้างดัชนี Index ลักษณะองค์กรแห่งการเรียนรู้เป็นขั้นของการระบุดัชนีของลักษณะสำคัญขององค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่องค์กรต้องการ องค์กรที่สร้างดัชนีได้ละเอียดมากเท่าใด ก็จะทำให้ได้องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 3 ประเมินองค์กรตามดัชนี เป็นขั้นของการสร้างเครื่องมือประเมินองค์กรแห่งการเรียนรู้ตามสภาพที่เป็นอยู่ โดยประเมินตามดัชนีที่สร้างขึ้นในขั้นที่ 2 ผลของการประเมินจะทำให้ทราบว่าองค์กรมีองค์ประกอบขององค์กรแห่งการเรียนรู้อะไรบ้าง มีมากน้อยเพียงใด และบุคลากรมีการเรียนรู้อย่างไร ยังขาดลักษณะใดบ้าง ขั้นที่ 4 กำหนดแผนยุทธศาสตร์ ในขั้นนี้องค์กรต้องกำหนดแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์กรให้การเรียนรู้ให้ครอบคลุม วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมาย ประเด็นยุทธศาสตร์ นโยบาย กลวิธี แผนงาน โครงการ และกิจกรรมการเรียนรู้ นอกจากนี้ทีมยุทธศาสตร์ต้องวางแผนงานสำหรับการปรับเปลี่ยนองค์กร วิสัยทัศน์ วัฒนธรรม กลยุทธ์ และโครงสร้าง แผนงานสำหรับเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ ระบบการเรียนรู้ ระบบการสื่อสาร ระบบสนับสนุน แผนงานสำหรับการเรียนรู้สำหรับบุคลากรทุกระดับเป็นต้น ขั้นที่ 5 ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ เป็นขั้นที่องค์กรนำแผนยุทธศาสตร์ไปปฏิบัติให้เกิดผลตามเป้าหมาย ขั้นที่ 6 ประเมินโครงการ เป็นการประเมินความสำเร็จหรือความล้มเหลวของโครงการต่างๆ ที่ดำเนินการตามแผนในขั้นที่ 4 ระยะเวลาของการประเมินแต่ละโครงการอาจแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม